ราคาบ้านในกรุงเทพสูงถึง 21 เท่าของรายได้ต่อปีของคนกรุงเทพ หลายคนคงได้ยินข่าวนี้นะครับ ผมในฐานะประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับ ขอมาบอกให้ชัดๆนะครับว่านี่เป็นข่าวเท็จครับ ไม่เป็นความจริง ข่าวนี้เนี่ยครับเผยแพร่โดย Urban Land Institute จากกรุงวอชิงตันดีซีนะครับ เสร็จแล้วก็มีศูนย์ข้อมูลของธนาคาร แล้วก็สื่อต่างๆนำมาเผยแพร่กันไปเนี่ยครับ แต่ว่าไม่ได้ดูให้ดีๆเนี่ยครับว่าเขาเอาตัวเลขมายังไง เขาดูจากตัวเลขค่าเฉลี่ยของห้องชุดในกรุงเทพ บอกว่าราคาเกือบ แปด ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขเท็จครับ ความจริงแล้วศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยที่ผมเป็นประธานเนี่ยครับสำรวจพบว่าราคาห้องชุดเฉลี่ยในกรุงเทพเนี่ยครับประมาณแค่สามล้านเจ็ดแสนหกครับ ถ้าถัวเฉลี่ยกับคอนโดมือสองด้วยแล้วเนี่ยครับคงถูกกว่านี้อีกครับ ในขณะที่รายได้ต่อครัวเรือนนะครับ เดือนหนึ่งตกประมาณ สี่หมื่น บาท ปีหนึ่งก็ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น ถ้าคิดตามนี้เนี่ยครับราคาบ้านซึ่งแทนโดยห้องชุดในกรุงเทพนั้นเนี่ยครับเป็นแค่ แปด เท่าของรายได้ต่อปีเท่านั้นเองครับ ไม่ใช่ 21 เท่าครับ นี่ผมเป็นห่วงนะครับ ห่วงว่ารัฐบาลรับข้อมูลผิดๆเหล่านี้เนี่ยครับ ก็เลยพยายามที่จะโหมที่จะสร้างบ้านเพื่อคนไทย เพราะคิดว่าคนไทยไม่สามารถที่จะมีบ้านได้ ราคาบ้านขึ้นแพงเหลือเกิน จนต้องสร้างบ้านเพื่อคนไทยประมาณ สามแสน หน่วย ขืนสร้างออกมาเนี่ยนะครับ จะเจ๊งหนักกว่าเก่าอีกนะครับ นี่คือความสำคัญของข้อมูลที่เราต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ เพื่อเราจะได้วางแผนการพัฒนาหรือวางแผนการแก้ไขปัญหาของชาติอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ